สวัสดีค่ะ การปลูกต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองจังหวัดนนทบุรี พันธุ์กบชายน้ำ ในกระถาง ตะกร้าหรือเข่งที่ทำด้วยท่อ PVC ซึ่งเราทำเองค่ะ ตะกร้าทั่วไปหรือเข่งทั่วไปมันเล็กเกินไป เราต้องการปลูกต้นทุเรียนที่ตรงนี้จนได้ผลผลิตให้เรารับประทาน ให้เขาเจริญเติบโตให้ผลได้ในวันข้างหน้า
ส่วนผสมของดินนะคะที่เห็นเนี่ยนะคะ
ตลอดไปนะคะ
ก็เห็นไหมคะจะมีขุยมะพร้าว จะมีหินก่อสร้างนะคะ หนึ่งเข่งขนาดนู้นนะคะสีดำ ถ้าหนึ่งเข่งนั้นเนี่ยจะใช้หินก่อสร้างที่อยู่ประมาณ15กิโล นะคะ ที่เราจะปลูกจนเกือบเต็มเข่งนะคะ แต่อันนี้เรา ต้องการให้ได้ขนาดใหญ่ให้ต้นเขาอยู่นานไม่ต้องเปลี่ยนอีก เราทำขึ้นมาเองเลยนะคะด้วยท่อ PVC แล้วก็ เย็บ ตะข่าย อันนี้อย่างเหนียวเนี่ย ทำเป็นเข่งให้เขานะคะ แล้วก็จะมีดินล้วนนะคะ ดินล้วนแล้วก็ดินก้ามปู อันนี้จะเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ค่ะของสวนตะก้านเหมือนกันเราจะใส่นิดหน่อยนะคะเพราะอันนี้จะมีผสมไตรโคโดมาอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าการที่เราใส่หินด้วยเนี่ยก็จะช่วย ทดแทนไตรโคโดมาได้หรือว่าหินเนี่ยจะช่วยทำให้ดินโป่ง จะทำให้ ดิน ไม่มีเชื้อราคือช่วยในเรื่องรากเน่าเรื่องอะไรได้ด้วยค่ะจากที่นักวิชาการ ที่วิจัยได้ออกมาแนะนำมันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดินตรงนี้เราก็จะมาผสม นะคะก็คือจะมี ดิน กับ ดินล้วนกับดินก้ามปูเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีขุยมะพร้าว1ส่วนนะคะ มี หินประมาณ15กิโลแต่ ตะข่ายเนี้ยมันใหญ่กว่านั้นอีก2เท่าก็อาจจะต้องใช้สัก30กิโล อย่างเงี้ยค่ะหรือใครจะใช้น้อยลงหน่อยก็ได้ค่ะ แต่ใช้เยอะมากก็จะไม่ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมดินใส่ลง เข่งหรือฉลอมหรือตะกร้าไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะคะเพื่อปลูก ทุเรียนก้านยาว ขอโทษค่ะทุเรียนกบชายน้ำของเรานะคะ นอกจาก อุปกรณ์เหล่านี้แล้วนะคะ ที่เราบอกมาแล้วนี่ก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างคือ ขวดน้ำอัดลม ที่เรากินแล้ว ไม่ทิ้งนะคะ สูตรของ ผู้เชี่ยวชาญท่านที่แนะนำให้ปลูกทุเรียนในเข่ง ด้วย ใบ ดินก้ามปู ด้วยมะพร้าวสับเล็ก ด้วย หิน ก็แนะนำวิธีการ โหมันใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยให้เราใช้ ขวด นะคะ แต่ทีเนี้ย ของเราใหญ่มากเราก็เลยจะใส่ขวดแซมๆลงไปข้างล่างบ้าง เพื่อให้ดินเขาเกิดความโปร่งนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นรอบๆชั้นล่างหนึ่งชั้นก่อนนะคะ อันนี้เราก็ คิดเองนะคะ เรามีขวดของเราเยอะมากเลย นี่ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องใช้ดินเองเยอะ เนี่ยค่ะ เราจะใส่ นะคะเพื่อช่วยพยุงดินด้วย นะคะ นะคะ ค่ะ เป็นขวดเป๊ปซี่ นะคะ จะใช้ช่วยในการพยุงดิน เนี่ยค่ะแค่นี้แล้วเราก็ จะใส่ดิน ทับลงไปนะคะ เช่นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ใส่ลงไปนะคะ จนกว่าจะเต็ม ถึงประมาณนี้เลยนะคะแล้วเราก็จะปลูกทุเรียนวันนี้นะคะ เราจะใส่ดินต่อนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอนปลูกค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ปลูกทุเรียนในตะกร้าท่อ PVC ที่เรา ทำเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะกร้าท่อ PVC หรือเข่ง ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรดี แต่น่าจะเป็นตะกร้าท่อ PVC มากกว่า เป็นกระถางท่อ PVC นะคะ ที่ใช้ปลูกต้นทุเรียนของเรา นะคะ เมื่อสักพักที่แล้วนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็จะมีส่วนประกอบของหิน ของขวดพลาสติก นะคะ ดินก้ามปู ดินล้วน มะพร้าวสับ แล้วก็ปุ๋ยหมัก ในการ เป็นส่วนประกอบในการปลูกทุเรียนให้โตไว ให้ได้ผลเร็ว นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราจะปลูกอยู่ในนี้จนให้เขาได้ผลให้ผลผลิตกับเราเลย คือตะกร้านี้น่าจะพอกับความเจริญเติบโตของเขา เราก็จะ ควบคุมความสูงของเขาไว้ที่ ไม่เกิน3เมตรนะคะ เพราะตรงนี้ของเรา ก็สูงอยู่ค่ะ แล้วเราก็ได้ปลูกอีกต้นหนึ่ง นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกบชายน้ำ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกบชายน้ำ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เรา ใส่ลงในท่อใน กระถาง PVC ของเราเหมือนกัน แต่อันนี้เรา ลองวิธีใหม่อีกก็คือ ลองใส่ ใน เอาดินใส่ในถุงดำก่อน เพราะว่า กระถางมันใหญ่มาก ถ้าใส่เต็มเลย เขายังเล็กอยู่ เดี๋ยวให้เขาโตอีกนิดนึง เราก็จะตัดถุงดำนี้ออกนะคะ แล้วก็ใส่ดินให้เต็ม ซึ่งจะให้เขาเจริญเติบโตจนให้ผลผลิตในนี้ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์หมอนทอง ก็จะเป็น ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดนนทบุรีเช่นกับกบชายน้ำนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้สถานที่ปลูกทุเรียน กระถางที่ปลูกทุเรียนให้ต้นใหญ่เจริญเติบโตจนได้ผลดีแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เข่ง เป็นทุเรียนพันธุ์กบชายน้ำพื้นเมืองนนทบุรีเหมือนกัน ต้นแรกที่เราปลูกลงในเข่งตามนักวิชาการที่บอกว่าการปลูกทุเรียนในเข่ง ด้วยอุปกรณ์ก็คือมีดินมีหิน มีมะพร้าวสับ ดินก้ามปู เหมือนกันปุ๋ยหมัก นะคะ เช่นเดียวกัน อันนี้เราก็ได้มาแล้ว นะคะ เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมาดูผลผลิตของเขากันว่า อีก 3-5 ปีเขาจะให้ผลกับเราไหมนะคะ ใครชอบก็นำไปทำได้นะคะ กระถางท่อ PVC ตามขนาดที่เราต้องการอยากให้เล็กให้ใหญ่ ยังไงก็ดูตามพื้นที่ของบ้านเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของลูก นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทำอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ